กลุ่ม LGBTQ+ นะครับเป็นกลุ่มที่มีความแตกต่างจากกลุ่มอื่นๆ ฉะนั้นถ้าเราจะดูแลสุขภาพของคนกลุ่มนี้ครับเขาคงต้องมีบริการที่จำเพาะขึ้นมา เพราะว่าถ้าเราให้เขาไปใช้บริการเช่นเดียวกันกับกลุ่มประชากรทั่วไปอะครับเขาก็จะได้รับการดูแลที่ไม่ค่อยเหมาะสม เช่น อาจจะมีการเรียกชื่อที่ไม่เหมาะสม เรียกเขาเป็นนาย เป็นนาง เป็นนางสาวทั้งที่เขาไม่รู้สึกว่าเขาเป็นนาย เป็นนาง เป็นนางสาวตามนั้นครับ หรืออาจจะมีการดูแลที่ไม่ได้เข้าใจเขาอย่างที่เขาจะเป็นนะครับ ไปใช้คำที่ไม่สุภาพต่างๆนะครับ เราก็เลยเกิดเป็นคลินิกที่ดูแลเฉพาะกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับ และเขายังมีประเด็นทางสุขภาพที่จำเป็นต้องมีการดูแลเฉพาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจสุขภาพเรื่องของโรคทางติดต่อทางเพศสัมพันธ์ การข้ามเพศ การใช้ฮอร์โมน การผ่าตัดต่างๆ ซึ่งถ้าเป็นคุณหมอที่ไม่เชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยตรงเนี่ยน่าจะให้บริการพวกนี้ได้อย่างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้ายังไม่มั่นใจไม่แน่ใจนะครับ ไม่ต้องลังเลนะครับ เข้ามารับบริการที่เราได้นะครับ เราให้บริการอย่างเข้าใจห่วงใยไม่ตัดสิน RSU Gender HealthClinic ครับ